สวัสดีค่ะมาพบกับ Bestsiness กันอีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันสำหรับอันนี้จะเป็นคำถามที่หลายคนก็ inbox หรือว่าคอมเมนต์ถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะนั่นก็คือว่าถ้าเราจะถ่ายรูปขายอะค่ะเราต้องเสียภาษีไหมนะคะไปฟังคำตอบกันได้เลยค่ะ สำหรับในการที่เราถ่ายรูปขายออนไลน์นะคะ หลายคนอยากรู้ว่าเอ้ยถ้าจะเริ่มทำจะต้องมาเสียภาษีหรือเปล่าจะต้อง เสียภาษีที่เสียไปจะคุ้มไหมนะคะหรือก็คือแบบ มีคำถามมามากมายอันนี้เบสอยากจะบอกว่าเราจะต้องมา clear cut ให้เข้าใจกันก่อนว่าระหว่างการส่งภาษีกับการเสียภาษีอันนี้คนละเรื่องกันนะคะอันนี้คือทุกคน จะต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า ในการถ่ายรูปขายแล้วเราถอนเงินออกมาค่ะ เงินที่เราได้อันนี้คือรายได้ที่เราได้แล้วเพราะฉะนั้นบุคคลที่อายุ 18 ปีขึ้นไปก็คือคุณมีหน้าที่ที่จะต้องส่งภาษีอันนี้ย้ำอีกครั้งว่าคือการส่งภาษีนะคะคือการส่ง รายการเงินได้หักค่าใช้จ่ายของคุณเองว่า มีรายได้จากการทำอาชีพหรือว่างานอดิเรกหรือว่า จากการส่งรูปขายอะค่ะมีรายได้หักหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเท่าไหร่นะคะซึ่งในการส่งภาษีค่ะพอเรามีรายได้มากกว่า1ทางรายได้ที่ไม่ใช่งานประจำอะค่ะ เราก็จะต้องส่งเป็น2อันก็คือพงด90กับ94 94คือจะส่งครึ่งปีคือดูรายได้ตั้งแต่เดือนที่1ถึงเดือนที่6นะคะส่วน90ก็คือจะดูรายได้ทั้งปีนะคะอันนี้คือในมุมของการส่งภาษีเพราะฉะนั้นคนที่มีรายได้จากการถ่ายรูปขายนะคะอันนี้ทุกคนต้องส่งภาษี แต่กลับมาที่คำถามว่าแล้วจะต้องเสียภาษีไหม อันนี้ค่ะคืออันนี้แล้วแต่แต่ละคนเพราะว่าในการที่จะต้องเสียภาษีหรือไม่อะค่ะกรมสรรพากรเขาก็จะมีเกณฑ์รายได้ ว่าเท่านี้ไม่เกินเท่านี้จะต้องเสียภาษีถ้าเท่านี้จะต้องเสียเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นนะคะอย่างที่บอกว่า ถ้าสมมุตินะคะอย่างเบสอย่างเงี้ยมีงานประจำแล้วเบสขายรูปออนไลน์เป็นงานเป็นรายได้เสริมเพราะฉะนั้นอ่ะ เบสก็จะต้องนำมาคิดแล้วว่ารายได้ทั้งปีของงานประจำมีเท่าไหร่นะคะแล้วก็รายได้ของที่รายได้เสริมมีเท่าไหร่บ้างแล้วยอดรวมรายได้หักค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วอะค่ะเขาก็จะมีส่วนลดหย่อนนู่นนี่ต่างๆของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนไป ลงทุนเป็นกองทุนรวมต่างๆ ก็จะมีสิทธิ์ในการ ลดหย่อนภาษี เพราะฉะนั้นนะคะ ใครจะต้องส่งภาษีหรือเปล่า อันนี้เราต้องมาดูของแต่ละคนแล้วนะคะเบสจะไม่สามารถมาตอบได้ว่าจะต้องเสียหรือเปล่านะคะ แต่คือในเรื่องของการส่งภาษีก็คือจะต้องส่งนะคะ ดังนั้นนะคะ ใครที่กำลังกลัวว่าเอ้ยจะถ่ายรูปขายแล้วจะต้องเสียภาษีไหมคุ้มหรือเปล่าเสียแพงหรือเปล่า แนะนำว่าอย่าเพิ่งกังวลเลยค่ะทำไปก่อน เพราะว่ามามัวนั่งคิดเยอะแล้วไม่ได้เริ่มทำสักทีหรือว่ามา มัวแต่กังวลนะคะ อันนี้คือจะต้องแบบว่าปรับมุมมองใหม่นะคะ ลองปรับมุมมองใหม่ว่าทำไปก่อน แล้วเดี๋ยวพอ แค่ ส่งภาษีไปบางทีเรามีลดหย่อนดูลดหย่อนจากบุตรหรือว่าบิดามารดา หรือว่ากองทุนรวมอะไรต่างๆ ที่บางคนมีอะค่ะ ก็ไม่ต้องเสียภาษีก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอะ ไม่ต้องกังวลเรื่องเสียภาษีหรือไม่เสีย แต่ว่า ย้ำอีกทีว่าก็คือจะต้องส่งภาษีทุกคน แต่ว่าเสียไม่เสียก็คือขึ้นอยู่กับรายได้ แล้วก็ค่าการลดหย่อนของแต่ละคนอีกทีด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ มาไขความสงสัยหลายๆคน คิดว่าตอบคำถามหลายๆคนได้เยอะแล้วเหมือนกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Bestsiness ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ
สำหรับใครที่เข้ามาอย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Bestsiness กันด้วยนะคะ